โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มากับผม Nattatiwut นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น EP ที่ 6 นะครับผม โอเคครับผมก็ได้เล่นนอกรอบมันแล้วนะครับผมก็ของก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ไปเล่นนอกรอบมาผม ไม่โหนะของของผมอ่ะ โอ้จะจบ EP 5 อยู่แล้วผม ดันตกลาวาตายผมใกล้ๆบ้านนี่เองครับ โอ้โห ไปเดินเล่นครับผม ตกลาวาปุ๊บตกเลย เดินเล่นครับผม เดินซะชิวเหลือเกิน ตกลาวาเลยครับ ก็เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ ผมก็ได้เล่นนอกรอบมาแล้วผมก็ได้ของมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราทำหีบเลยก็แล้วกัน โอเค หีบใส่ของครับผม จับวางไว้ข้างบนเลย เดี๋ยวข้างบนนี้ชั้น2ผมจะเอาเป็นที่ใส่หีบใส่ของก็แล้วกันเนาะ ให้มันแบบว่าดูสวยๆงาม เพราะว่าของนี่ผมบอกเลยว่าเราต้อง มีเยอะ ผมมีเยอะที่เก็บของอะ่ะ นี่ผมก็ ทำไปหลายๆกล่องครับ เดี๋ยวมันก็ต้องได้ใช้เองนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเอาเป็นสลับข้างบนนี่เอาเนาะ โอเคผมแล้วก็เก็บของกันเลยครับ เพราะว่า EP นี้ผมกะว่า นี่ผมก็เจอเพชรเหมือนกันครับ EP นี้ผมกะว่า <coughs> จะไป Nether ผม โอเค เดี๋ยวเราไปเผาของอะไรพวกนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราทำเตาเผาอีก โอเคครับผม เดี๋ยวเราทำเตาเผาก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เตาเผาสัก3อันครับ ในการเผาของ ถ่านมีข้างบนครับผม ไป เดี๋ยวเผาของทำชุดเหล็กอะไรสักนิดสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป Nether กันเลยครับ โอเค ถ่านมา 4ช่องนะครับ ไป เอ้ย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  เป็น3ช่องครับผม ถ้าเสียงผมแหบผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเจ็บคอนิดนึงครับ คือแบบว่าอัดคลิปอย่างเดียวครับ ช่วงนี้ได้มาทำคลิปก็อัดคลิปอย่างเดียวครับผม ถ้าเกิดเสียงแหบก็ต้องขออภัยนะครับ อย่าด่ากันเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันครับผม แล้วเดี๋ยวเรารอครับ นะกระทั่งนี้เราก็ นอนหลับรอผมแล้ว เดี๋ยวเราไปให้ฟาร์มวัวฟาร์มอะไรกันดีกว่าครับ โอเค เพราะเราต้องทำอาหารด้วยครับผม เฮ้ย นึกว่าไม่ได้เมล็ดเลย โอเคผม เรื่อยๆ เดี๋ยวสักแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคผม มาครับผม มา โห ขออภัยครับผม มาครับ ตัดต้น เอาเมล็ดข้าวรัวๆครับผมตอนนี้ จำได้ผม EP ก่อนนี่เราตายไปครับ จำได้เลยว่าเมล็ดข้าวนี่แบบว่ามีเยอะมากๆครับผม ไม่น่าไปเดินเล่นเลยเนาะ ฟิลนั้นมันแบบว่าเศร้าจริงๆครับ อู้ มันยังไม่โตเลยแล้วกูไม่รีบเก็บทำไมวะเนี่ย นี่ครับผมเราต้องให้ แกะไป วัวก็ต้องกินครับผม สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปให้วัวข้างบนตรงนี้บ้างเนี่ย ว่าผมต้องการแบบว่าวัวเยอะๆครับผม เพราะเดี๋ยวฆ่าเอาไว้ฆ่าทีเดียวครับ ความคิดผมนี่มันเร็วมากๆเลย เฮ้ย พวกมึงต้องอันนี้กันนะเว้ย เฮ้ย เจอกันเอากันไหมเนี่ย โอเค เป็นเรื่องที่ดีครับผม ไป ต่อไปก็2ตัวนี้ โอเค พบรักกันต่อไปก็ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มานี่ ตัวนี้ไม่มาอีก ใส่ตัวนี้ไปก็แล้วกัน เฮ้ย นั่นกูไม่ให้เว้ย เอาตัวที่มันมีคู่ด้วยกันแบบว่าใกล้ๆกันครับผม ถ้าเสียงผมเบาเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับ โอเค โอเค ไป เดี๋ยวเรา โอ้โห ไม่เหลือทำข้าวแล้วครับตอนนี้ ไม่เหลือทำขนมปังแล้วครับ โอ้โห วิ่งไม่ได้ละ ขอเถอะ ไม่ได้ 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 เราจะไม่ฆ่าผม เดี๋ยวไว้ฆ่าทีเดียวครับ โอเคครับ ไป ก็ที่เล่นนอกรอบนี้ผมยังไม่ได้ไป โลก Nether ครับผม เดี๋ยวเราไปโลก Nether พร้อมกันเลยครับ โอเค ของก็น่าจะเอานี่ไป เอาแต่ cobblestone ไปก็พอแล้วครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องไปดูเหล็กที่เราเผาไว้ละ เพราะว่าเราจะเอามาอันนี้ครับ โอ้โห เผาแบบรวดเร็วครับผม ไปแล้วก็จะเอามาทำเป็นชุดเกราะกันนะครับ คลิปนี้ก็จะดูเงียบๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเพลงนะครับ ขี้เกียจเปิดนะผม ขออภัยนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะโอเคครับ มา เดี๋ยวเราไปโลก Nether กันเลยครับ จัดไปแล้วเราจะห้ามตายด้วยนะ เพราะว่าเลเวลผมก็เยอะนะครับ เลเวล 14 ละ นี่ครับผม Advent อะไรเนี่ย Achievement อะไร โอ้โห อยู่ในนี้ก็ถือว่าดีนะครับผม เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยมัน แบบว่าเปิดโลกไปเจอปลากระโห้นี่ ไม่น่ารอดครับ โอ้โห นี่ไง ไม่ทันอะไรได้ยินเสียงมาละ โอ้โห เดี๋ยวผมทำทาง ผมไม่ทำอย่างนี้ละ ผมทำทางดีกว่าครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราทำเป็นแบบว่าขึ้นไปข้างบนครับ โอ้โห Nether Quartz นี่ต้องเก็บไว้ครับผม เป็นของมีค่าครับ เอาไว้ตกแต่งบ้าง เอาไว้ทำเป็นวงจรอะไรเรื่อยเปื่อยครับผม ซึ่งผมทำไม่เป็นเลยครับ ได้แต่ก๊อปปี้เข้ามา เอ้ย เอ้ย ให้กูได้เจอโลกข้างนอกหน่อยเฮ้ย ประมาณนี้เราตรงไปเลยดีกว่าครับ เผื่อจะเจอ ตอนนี้อยาก โอ้โห อยากเจอจริงๆเลย โอ้ ผมว่าทางนี้เราไม่น่ามาเลยครับ เราควรเลี้ยวซ้ายครับผม โอ้ย ไม่ให้กูได้เจออะไรหน่อยก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้วผม เจอบ้าอะไรเนี่ย ทางอะไรไปไหนก็ไม่รู้ครับผม เฮ้ย มันไม่พาผมออกนอกโลกเลยอะ ผมเริ่มอารมณ์เสียละ ไม่ใช่ออกนอกโลกผมแบบว่าออกไปดูอะไรอย่างอื่นไง เผื่อว่า ใกล้ๆบ้านเรามันมีปราสาทไงครับผม ผมรู้สึกเซ็งมากนะครับ ตอนนี้ที่ขุดผมก็ใกล้พังแล้วครับ ก็ยังไม่พังไปข้างนอกนะครับตอนนี้ ขอไปสำรวจอะไรสักนิดหน่อยแล้วค่อยกลับบ้านนะผมแบบว่า ถ้าเจอ ไอ้โอ้โหไม่ต้องเจอแล้วผมกลับบ้านก่อนแล้ว ไม่พาไปข้างนอกเลยอะ เดี๋ยวเรากลับไปทำ pickaxe กันก่อนครับผม โหดีไงครับเมลอนโตครับตอนนี้ เป็นเรื่องที่ดีครับผม เพราะว่าใช่ละเมลอนมันทำเป็นอาหารได้ครับผม แต่มันจะได้ปริมาณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเหมือนเนื้อวัวหรือขนมปังอะไร โอเค เราทำสัก3อันดีกว่าครับ ไม่ทำเยอะผม เดี๋ยวเผื่อว่าเอาเหล็กไปใช้ทำอะไรอย่างอื่น โอเค เก็บนี่ไปเลยครับ ไป Nether ต่อครับผม อุ้ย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 เมลอนโต ไหนๆก็โตละ ขอทำเป็นอาหารก็แล้วกัน เผื่อแบบว่าหลอดอาหารหมดครับผม แบบหนีปลากระโห้จนหมดอะโอ้โห โอเคครับที่เราขุดมาตรงนี้นะครับผม ก็ขุดต่อเลยครับ ถ้าเกิดมึงเป็นอันนี้นะกูจะดีใจมากเลยนะ โอ้โห นี่กูยังไม่เจออีกเหรอเนี่ย ไม่สนแล้วครับผม กูไม่สนละ แล้วทำเป็นทางลงตรงนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าขึ้นมาไม่ได้ เดี๋ยวทำ เดี๋ยว เราลืมอีกครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ตามภาพนี่เลยครับ ผมว่านี่มันต้องอยู่ในไหนสักที่นึงละ ผมว่ามันก็เวอร์เกินไปนะครับผม มันไม่มีอันนั้นเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทางไปข้างนอกครับผม ผมไม่เจอเลยครับ เฮ้ย ผมบ้านะ เราคงต้องขูดขึ้นไปแล้วครับผม ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ โอ้ คลิปนี้รู้สึกอารมณ์เสียกว่าคลิปที่แล้วอีกครับ มันยังไงไม่รู้อ่ะ ก็ตีแม่งเลยสัตว์เอ้ย คือ เฮ้ย เดี๋ยวเราทำเป็นทางขึ้นตรงนี้ดีกว่าครับ โอ้โอ้โอ้ยเหี้ยเหี้ย โอ้โห ขออภัยคำหยาบครับผม พูดสะดังเลยกู นี่ผมถ้าเกิดเวลาเจอลาวา เจอในลาวาใน Nether ผม ไหลเร็วมากครับ โอเค โอเค เฮ้ย กูขอเถอะเฮ้ย มึงจะไม่ให้กูเจอเลยใช่ไหมเนี่ย โลกข้างนอกเนี่ย ขอเจอหน่อยเถอะ พูดแล้วโมโหครับผม ไป เรากินเมลอนก่อนครับผม เมลอนมันขึ้นที่ผมขีดเดียวเองนะ ถ้าเกิด ผู้ตั้งคือสามารถเป็นอาหารสำรองได้ครับผม แต่ไม่ควรเป็นอาหารหลัก เพราะว่ามันขึ้นแค่ขีดเดียวผม เพราะหลอดอาหารกูเมื่อกี้ก็มีขีดเดียวครับ นี่ครับผม สิ่งที่ผมกำลังตามหาอยู่ครับ คือสิ่งนี้เองเนี่ยครับผม ทำที่มาร์กไว้เลยครับ นี่ครับ สิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ครับ แล้วสิ่งที่เราตามหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับผม โกสโตนครับผม เอาไว้ตกแต่งภายในบ้านครับ โอ้โห ตามหาตั้งนาน ผมว่าเอาข้างบนนี่ดีกว่าครับผม โอเค ใกล้ๆตัวกูเลย และอีกอย่างในเทอร์ที่ผมกำลังตามหาก็คือ เขาเรียกว่าปราสาท Nether ผม เพราะผมต้องการแท่งไฟเอามาผสมยาเพื่อ รักษาซอมบี้ NPC ครับผม เราไปผสมยาอย่างอื่นอีกครับ อีกหลายอย่างครับผม แบบว่ายาหายใจในน้ำครับผม หลายๆอย่าง เดี๋ยวผมต้องออกตามหาครับผม EP เนี่ยผมยังไม่มั่นใจครับ เพราะว่ายังไม่ได้วางแผนครับผม EP หน้าจะทำอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอจบ ใกล้ๆจบ EP นี้ก่อนเนาะ โอเค สุดยอดครับผม มา โอ้โห เยอะ เยอะจริงๆครับ เดี๋ยวก่อน ทางกลับผม น่าจะอยู่ทางนี้นะ โอเค ผมทางกลับผมทางนี้ เดี๋ยวเรา เดินลงสำรวจดีกว่าครับ สำรวจหาปราสาท Nether ครับผม เผื่อเจอครับ ถ้าคลิปนี้เจอนี่บอกไว้เลยครับว่า สุดยอดอะ ก็ยังไม่เจอนะ มันก็คงไม่หาให้เจอง่ายๆครับ แถวนี้ถือว่าไม่มีครับผม เดี๋ยวเอาไว้สำรวจ EP อื่นๆครับ เดี๋ยวต้องทำคลิปสำรวจแล้ว ผมจะไม่สำรวจนอกรอบผม เดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าผม game mode อีก ซึ่งผมบอกไว้เลยครับว่า game mode มันไม่หนุกครับผม เราเล่นเอาชีวิตรอดเพื่ออะไรครับ ถ้าผมเล่น game mode นะ ผมเล่น game mode ตั้งแต่แรกแล้ว ผมว่าเล่นเอาชีวิตรอดก็คือเอาชีวิตรอดอย่างเดียวครับ เราจะไม่เอา game mode มา เข้ามาอยู่ในนี้ด้วย ไปครับผม นี่เห็ดครับ เห็ดเอาไว้สามารถทำซุปเห็ดได้ผมต้องมีเห็ดแดงอีก โอเค อุ้ย อุ้ย โอ้โห เจอแล้วครับผม อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ครับ และนี่ก็คือปราสาท Nether ครับผม โอ้โห เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าครับ EP หน้าครับผม มาสำรวจปราสาท Nether ผม เพราะตอนนี้อาหารเรายังไม่พร้อมครับ เดี๋ยว EP หน้าเรามาสำรวจปราสาท Nether เลยครับ โอ้โห อย่างที่ผมบอกผมว่าผมไม่ได้มา Nether ครับ เมื่อกี้มา Nether ปุ๊บ achievement get เลยครับ ผมยังไม่เคยมา Nether ครับ อ้าวแล้วทางกลับกูอยู่ไหนเนี่ย เอาชิบหายแล้วผมลืมทางกลับครับ เฮ้ยอย่าเฮ้ย โอ้โห ซวยแล้วตู ผมลืมทางกลับครับ เฮ้ยจริงจังนะเนี่ย เฮ้ยทางกลับทางนี้ดิ หรือเปล่า อ๋อทางกลับอยู่นี่นี่เอง โอ้โห ผมนี่ตกใจหมด โห ถือว่าไม่ไกลครับผม Nether นี่ถือว่าไม่ไกลบ้าน ไม่ไกลที่จุดเกิดเราเท่าไหร่ครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาทำลายอันนี้กันก่อน เพราะเดี๋ยวผมจะแบบว่างงอีกว่า หินนี่เราวางไปเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้ครับผม ไป โอ้อาหารเราก็จะหมดแล้วครับ ทีนี้ผมก็ วางตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ โอ้โห สุดยอดนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยตกใจหมด โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาสำรวจ EP หน้ากันดีกว่าครับ สำรวจ EP หน้า โอ้โห ลาวาไหลเต็มเลย เดี๋ยวผมคงต้องอันนี้ก่อนครับ โอ้โห โอเค ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เสร็จกันไปที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยว EP หน้าผม EP หน้าเราจะมา EP หน้าเราจะมาทำอะไรดี อ๋อ EP หน้าเราจะมาสำรวจปราสาท Nether ครับผม แล้วก็จะไปเอาแท่งเหล็กของมันครับ ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมขอเรียกว่าแท่งเหล็กก็แล้วกัน แล้ว EP หน้าผมเราจะมาสำรวจปราสาท Nether นะครับ ก็ EP นี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครที่ดูคลิปผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมก็กลับสวัสดีครับ